สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 6 เดือน 6 ปี 68 นะครับผม กับแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับผม ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเชฟหนุ่มในการทำคลิปนะครับผม พี่ๆ FC ท่านใดนะครับ สนใจอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ID ไลน์นะครับผม วันนี้อยู่ในไร่นะครับ ยังไม่ได้กลับบ้านช่วงเย็นๆนะครับ 087 นะครับ ID Line 966 5605 นะครับ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับ เดือนนี้ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ทักมาแล้วก็บอกว่าขอเข้ากลุ่มไลน์นะครับผม ครับผมสำหรับผลฮานอยของงวดประจำวันที่ 4 นะครับ ผลที่ออกคือ 9 6 2 6 นะครับผม เชฟหนุ่มก็เข้าตัวกลับนะครับ 6226 แหมมา 36 ให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะจะได้เต็มๆกันไปเลย ครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลของเดี๋ยวไปดูแนวทางของวันที่ 6 กันเลยนะครับ อยู่ในไร่โค้งสุดท้ายแล้ว โอ้ยลิ้นก็เยอะมากเลย 4:30แล้วยังแดดก็ร้อนแต่มีลิ้นกัดเต็มหัวหมดวิถีชาวไร่ครับผมวันนี้ก็เข้ามาไร่เหมือนเดิม มีเวลาก็ทำคลิปให้นะครับ ไม่มีเวลาก็ลงในกลุ่มไลน์ให้ หรือไม่ก็ลงคลิปสั้นให้สำหรับวันนี้นะครับ วันที่ 6 นะครับผม เดือน 6 นะครับผม ปี 68 นะครับผมลาวพัฒนานะครับผม โค้งสุดท้ายนะครับผมลมแรงหน่อยนะครับ อุ้ย อยู่ในไร่ครับ บรรยากาศอากาศดีแต่กลางวันก็ร้อนมาก ครับผมสำหรับวันที่ 6 เด่นนะครับผม ตัวเด่นของลาวพัฒนาวันนี้เด่นนะครับ เด่นที่ 1 นะครับผม 7 แล้วก็ 8 นะครับผม วิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูดที่ 7 นะครับวันนี้ ไม่รู้จะมาหรือเปล่า ตัวเดียวนี่ไม่มาหลายงวดแล้ว 2-3 งวดแล้ว จับชุดนะครับผม 17 นะครับผม 18 19 นะครับ คู่เบิ้ลนะครับผม 11 นะครับ 76 78 79 นะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็น 77 นะครับผม 82 83 แล้วก็ 8 อ้าว 84 48 นะครับผม เอาเป็น 48 ให้เลย 84 48 นะครับ กลับให้เลย คู่เบิ้ลก็จะเป็น 88 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับผม 178 789 แล้วก็ 779 นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แนวทางของลาวพัฒนา วิ่งรูดที่ 7 นะครับผม ตามสูตรนะครับ มาหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลองดูครับ 17 76 78 79 นะครับ คู่เบิ้ล 77 นะครับผม 178 หรือ 781 ก็อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ กับ 789 ครับผม ครับผม ประมาณนี้ครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา ขอให้ FC เชฟหนุ่มเฮงๆ ปังๆ นะครับผม ก็พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับ